สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้มีคูโบต้า สามสิบหก แรงเข้าใหม่หนึ่งรายการครับผม รถเพิ่งมาถึงครับ จดทะเบียนปี ห้าห้า เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบครับผม เล่มชุดโอนครบ สภาพพร้อมใช้งานครับ ตัวรถสีสันเดิมๆครับผม ก่อนอาบน้ำแต่งตัวรีวิวให้ดูก่อนครับ ยางหน้าสวยนะครับ ยางหลังดอกเหลือเยอะนะครับ ยี่ห้อโอตานิ แต่ว่าแตกจมูกนะครับ อาการแตกจมูกคืออย่างนี้ครับผม แต่ดอกเหลือเยอะรองผ้าใบไว้เรียบร้อยครับผม ดอกเหลือเยอะทั้งสองฝั่ง แต่ว่าแตกจมูกทั้งสองฝั่งเช่นกันครับผม รองผ้าใบไว้เรียบร้อย สภาพนี้ก็ยางหลังก็ใช้งานได้อยู่ครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าตราช้างผานหลังเป็นผานหกนะครับผม ผานหก ซี ซี ที ใบสุดท้ายไม่สวยนะครับ ใบสุดท้ายจะประมาณนี้ครับผม ใบอื่นก็โอเคนะครับผม ใบคัดท้ายสวยครับ ดอกยางสูง แต่ว่าแตกจมูกครับในส่วนของยางหลัง ยางหน้าสวยครับ เลขไมล์อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ครับผม รถสตาร์ทติดง่ายครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ ไม่เผาหัวครับผม อย่างอื่นก็โอเค ราคาไม่แรงมากครับคันนี้ครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่หารุ่นนี้อยู่ก็แวะมาชมได้นะครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ล้านห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์หนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือม ห่างสี่แยกบรรจันทร์เจ็ดกิโลนะครับผม ที่ร้านยังมีรุ่นอื่นอีกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น อ่า คูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด แอล สามสี่ศูนย์แปด แอล สี่ห้าศูนย์แปด ครับผม แอล ห้าศูนย์ ก็มีครับฝั่งนี้กำลังอาบน้ำแต่งตัวครับผม คลิปนี้ประมาณนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้พิจารณาอีก อ่าทางเลือกหนึ่งครับผมสำหรับรถ ไถมือสองทางการเกษตร สนใจคันไหนสนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีนะครับดันหน้าผานหลังใหม่ ยี่ห้อนาซาดันหน้าผานห้าคูณยี่สิบสองก็อยู่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทโรตารี่ เมตรหกก็อยู่ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้พิจารณาอีกเช่นกันครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จนจากใจ พี ซี Tractor ครับสวัสดีครับ